เห่ารถจอดหน้าบ้านเจ้า หมาใหญ่สุด หมาจิ๋ว เฝ้าหน้าบ้านเจ้า ใผรถจอดหน้าบ้านบ่ได้เลยเจ้า ไล่เจ้า ไล่เจ้า เห่าไล่เปิ้นเจ้า บ่ยอมเจ้า เสียงดังเลยเปิ้นในบ้านเนี่ย เล็กพริกขี้หนูแต๊ๆ แสบจังเลย เห็นว่าตัวเล็ก ผมก็ทำงานเป็นนะครับ ผมก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ ผมไม่โตแล้วครับ ผมเป็นหมาแคระ หมาเล็กสุดแล้วครับ ไปไหนจะได้สบาย ให้แม่อุ้มไปเลยครับ เงี่ยงหูฟังเสียงรถหน้าบ้าน ใผมาจอดหน้าบ้านเปิ้นบ่ได้เจ้า เนาะ มองปอจะบ่เห็นน่ะ มองแทบจะไม่เห็นนะ มันตัวเล็ก รินคอน เข้าบ้านได้แล้วลูก รินคอนครับ รินคอน รินคอน อะไรลูก ฮะ ได้ยินเสียงอะไร ใครอยู่หน้าบ้านเหรอลูก กัดเลยเน่อ กัดต้นคอเลยเน่อ มาละ มาละ เข้าบ้านละ เข้าบ้านละ เข้าบ้านเสร็จจะวิ่งเข้ามาแล้วก็จะ เอา เข้าบ้านหรือยัง เดี๋ยวแม่เปิดตูให้ รินคอน เดี๋ยวเข้ามาเสร็จแล้วมาพักผ่อนมานอนละ เดี๋ยวเปิดตู ลองเปิดประตูดูก่อน ว่ามาหรือยัง ลองเปิดประตูดูก่อนว่ามาหรือยัง มาแล้ว มาแล้ว เสียงกระแทกประตูแล้ว เก่งจังเลยนะลูก โอ้ เดี๋ยวให้กินขนม เดี๋ยวให้กิน กิน น่ะ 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 วิ่ง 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 คึก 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 เก่งจังเลย นะ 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 กินข้าวก่อน กินข้าวกินน้ำก่อนลูก กินข้าวกินน้ำก่อน ข้าวกินน้ำก่อน เก่งนะ เอ๊ะ เก่งจังเลยลูก กินน้ำก่อน แม่จับหัวก่อน แม่จับหัว แม่จับหัว สั่นหาง สั่นหาง จับหัวก่อน เก่งจังเลยลูก มา จับหัว จับหัวกันลูก มา จับหัวกัน ไม่ให้แม่จับ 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 ขึ้นเก้าอี้นอนเลยปะ ขึ้นเก้าอี้นอนเลยปะ เร็ว มีไหนที่นอนน้องมีไหน เอ๊ะ ที่นอนน้องมีนี่ มีนี่ เยอะแยะเลยที่นอนน้องอะ นะ เยอะแยะจังเลย ผ้าห่ม อ่ะ นอนเลยลูก นอนเลย ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว รินคอน รินคอนหลบอยู่ไหน อยู่ใต้เตียงเหรอ เอามาเลยลูก เอามา ไม่ยอม ไม่ยอมอยู่ใต้เตียงทำอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวส่องดูก่อน ไม่ยอม ไหน มีไหนพี่รินคอนมีไหน มีแต่พี่จาง รินคอนมีไหน มีแต่พี่จาง มันมืดนี่ ไม่เห็นเลย หายตัวไปไหนนี่ หายตัวไปไหนตัวเล็ก ตัวจิ๋วเอ้ย เอามาหาแม่เร็ว ตัวจิ๋ว มีไหนอะ ซ่อนตัวอีกละ ซ่อนตัวอีกละ มีไหนตัวจิ๋วมีไหน อยู่นี่เลย เอามาเลยลูก เอามาเลย ไหน เอ๊ะ นะ เอ๊ะ แอบซ่อนตัว เอามาเลยมา ขึ้นมานอนเร็ว เร็ว เข้าใจ ขึ้นมานอนเร็วๆ ใจแหล่ เข้าใจแหล่ เล่นตัว ไม่สนใจละ เล่นตัวเนี่ย อยู่ใต้เตียงเน้อ ไม่ต้องออกมาแล้วเน้อ ตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้องไว้ มันจะออกมาเมื่อไหร่ เก่งจังเลย ตบมือให้ก่อน ตบมือก่อน ตบมือแผะๆ ตบมือแผะๆ เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยนะ เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยม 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 เยี่ยมเลย รักผม ชอบผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย